ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังโดยชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาแคลงใจการสั่งย้ายหัวหน้าอุทยานหาดเจ้าไหมนะครับว่าทำไมถึงไม่มีการตั้งกรรมการสอบโดยสมาคมประมงพื้นที่ ตรังเนี่ยก็ขู่ยกระดับหากไม่มีการตั้งกรรมการสอบการย้ายหัวหน้าอุทยานหาดเจ้าไหมก็ขอให้ฟังเสียงชาวบ้านบ้างครับ ที่มูลนิธิอันดามันตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับนายอาเรนพระคงนายกสมาคมประมงพื้นบ้านจังหวัดตรังพร้อมด้วยสมาชิกและชาวบ้านในพื้นที่ร่วมแถลงความคืบหน้ากรณียื่นหนังสือคัดค้านการโยกย้ายนายพริษฐ์นราสฤษดิ์กุลอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมไปปฏิบัติราชการที่สำนักบริหารพื้นที่อุทยานที่ 5 นะครับ นายอิสมาแอลเบนสะอาด เลขาสมาคมประมงพื้นบ้านจังหวัดตรังกล่าวว่าพวกตนไม่ได้มาเพื่อนายพริษฐ์แต่มาเพื่อความเป็นธรรมนะครับเพราะเห็นว่าการโยกย้ายครั้งนี้เหมือนเป็นการกลั่นแกล้งเพราะก่อนจะมีคำสั่งควรจะมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงก่อนที่ผ่านมาชาวบ้านเห็นการทำงานของนายพริษฐ์มาโดยตลอดครับ
ที่สำคัญคือการกล่าวหาว่าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเก็บเงินค่าเข้าอุทยานไม่ถึงปีละ 10 ล้านบาท ซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะข้อมูลตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมา เก็บได้ปีละประมาณ 3-4 ล้านบาท และหลังจากนายพริษฐ์เข้ารับตำแหน่งเก็บได้เพิ่มอีกปีละ 5 ล้านบาท และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชี้ให้เห็นถึงการทำงานร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชน เครือข่ายธุรกิจท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีจึงอยากขอให้ทางกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทบทวนคำสั่งนะคะและอยาก ให้มองว่าในแง่ของการดูแลทรัพยากรของประเทศไม่ใช่มุ่งแต่หารายได้หรือเก็บค่าบริการให้ได้กำไรสูงสุดทั้งนี้หากทางจังหวัดไม่แก้ไขภายใต้การเรียกร้องของพี่น้องประชาชนชาวประมงพื้นบ้านยื่นหนังสือระยะต่อไปทางสมาคมจะขึ้นไปกรุงเทพมหานครไปยื่นที่กรมอุทยานและหากยังไม่ได้คำตอบอีกพวกตนจะปิดถ้ำมรกตแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและผู้ประกอบการโรงแรมอย่างแน่นอน
ที่ผ่านมานะครับนายพริษฐ์ประสานรอยร้าวระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่อุทยานเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งเรื่องของหญ้าทะเลฝั่งเกาะลิบงที่อยู่นอกพื้นที่รับผิดชอบของอุทยานและยังเป็นคนกลางประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆแต่ตอนนี้นะครับยังไม่มีหน่วยงานมีแผนที่จะเข้ามาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอีกเลยครับ